ชอบไหมครับ
ก็สวยถูกใจมาก
สวยถูกใจ
น้ำแข็งกี่ถุงหนู
เลยครับขอถามครับทำไมถึงเปลี่ยนเป็นตัวใหญ่แบบนี้นะครับ
ตัวนั้นมันเล็กไป
อ๋อ อันนี้คือตัวเดิมคือสีขาวใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ไม่สวย
310 บาทเนาะ อันนี้10 บาท
อ๋อเปลี่ยนเป็นตัวนี้เนาะ ตัวเก่า เปลี่ยนเป็นเคาน์เตอร์ตัว L เลยเนาะ โอ้โหอันนี้วางได้เยอะมากเลยครับ
วางได้เยอะ
โอ้ยจุใจ ชอบไหมครับ
ก็สวยถูกใจมาก
สวย ถูกใจ
และถ้าเกิดชอบช่องเราอย่าลืมกดคลิกไลค์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะ If you like our channel, please click like and subscribe. Thank you.